แค่เปิดตัวละครผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่ง ตอนแรกก็รู้แล้วว่าม่วนโจ๊ะสุดๆ เพราะสองหมู่บ้านจางปางจงโปงเปิดศึกตีกันฉ่ำ ตั้งแต่รุ่นยายตามด้วยรุ่นพ่อ ต่อกันที่รุ่นแม่ก็ไม่วายจะปะทะเดือด จนส่งมาถึงรุ่นลูกให้ตีกันต่อ ศึกนี้ไม่มีใครยอมใครจริง ๆ แต่ที่มาของการเปิดศึกอย่างยาวนานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้สองตัวแม่เสียงดีอย่างแม่โซเฟีย รับบทโดยเจ้าหญิงลูกทุ่ง ฝน ธนสุนทร และแม่แอน ซึ่งแสดงโดย ลูกน้ำ พาเมล่า ที่ยังคงความสวยราวกับสตาฟไว้ จะพาทุกคนย้อนวันไปขึ้นเวทีประกวดร้องเพลง งานนี้ทั้งพี่ฝนและพี่ลูกน้ำได้เผยความรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก เพราะต้องแต่งตัวย้อนวัยไปสมัยตัวเองเป็นสาวน้อยแรกรุ่น ขึ้นเวทีร้องเพลง แล้วมีหนุ่มๆมาคล้องมาลัยให้กำลังใจ โดยแม่โซเฟียแห่งบ้านจงโปง ก็มีหนุ่มหล่ออย่าง “พ่อส้วน” รับบทโดย โย่ง เชิญยิ้ม แห่งบ้านจางปางมาตามจีบ ส่วนแม่แอนแห่งบ้านจางปางก็ไม่น้อยหน้า สวยจนพ่อหลอย ซึ่งรับบทโดย ปุ๊ มนตรี หนุ่มจากบ้านจงโปงมาตามจีบไม่ห่าง ความรักข้ามหมู่บ้านก็ดูจะลงตัวไปได้สวย ถ้าหนุ่มๆจะไม่เปิดศึกตีกันฉ่ำซะก่อน บอกเลยว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เพราะจะมีเรื่องให้รักครั้งนี้ผิดฝาผิดตัว กลายเป็นเรื่องบาดหมางที่ยากจะแก้ไข แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอดูฉากนี้กันได้ในละคร ผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่ง ออกอากาศในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ห้ามพลาด